พ่ออ้วนค่ะ
อืมสวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่16มีนาคม2568ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะค่ะพ่ออ้วนที่มาตามคุณพ่อเนาะค่ะคุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันเมื่อใดคะคุณพ่อ
อืม เมื่อคืนนี่แหล้ว
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชม ฝันแนวใดคุณพ่อ
ฝันคือยังกับยายนี่ ไปไสบุนี่ เราสิ มาแล้วมานอนเถียงนาเขามานอนอยู่เถียงเขา
ค่ะ
มานอนอยู่เถียงเขาแล้ว เอารถจอดไว้พูนไว้ทงหน้าพูน
อืม
รถมาบ่ได้
ค่ะ
คือจังเถียงก็เถียงคนหูจักอยู่ใต้ มันเถียงไว้บ่มีไผอยู่ดอก
ค่ะ
ก็กับเล่านี่กลางมุ้งนอน
อืม
ก็เลยย่างเลาะออกไป หาเบิ่งรถ
ค่ะ
ทั้งญาติผีหลอกเฮือนหลังนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ เราไปเรา แบกกันนั่นไปอย่างดีหรือแบกปืน
อืม
ไปอย่างดี
ค่ะ
คือยังบัก มีคนไทบ้านพุ่นละ ฮ้องมาว่า ยิงก็ยิง56เด้อว่าซั่น
อืม
ยิง56เด้อว่าซั่น
ค่ะ
ห่วยว่า ก็เลย กลับมากู้ บ่หลับบ่นอน ส่วนยายนี่ฟ้าวไปขึ้นรถ
อืม
เมื่อเฮือนว่าซั่นเมื่อเฮือนก็ยังเมื่อเฮือนอยู่บ้านหมดดิ
ค่ะ
คือยังเมื่อเฮือนอยู่บ้าน เมื่อ เราก็คือยังสิกำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ค่ะ
นี่ล่ะ ก็เลย สะดุดขึ้นมาเลย
ฝันสั้นๆเนาะ
เออ
รอบนี้ฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อแต่ว่าชัดเจนเลยก็คือเขาฮ้องบอกแม่นบ่คุณพ่อ
เออ เออ
ฮ้องบอกว่าให้ยิง56
เออ
ถ้ายิงให้ยิง56ในความฝันของคุณพ่อนี่หมายถึงว่าเขาบอกว่าให้ยิงปืนแม่นบ่คะหรือว่ายิงหยัง
เออ ก็ จักแล้ว จักยิงหยังแล้ว
เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายฮ้องบอกมาเป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
เออ ก็บ่เห็นคนเนาะก็
บ่เห็นคนบ่ฮู้เนาะค่ะ
เออ
ว่าผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มฮู้แต่ว่าเป็นเสียงผู้ชาย
เออ
ฮ้องบอกว่าให้ยิง56
เออ
บาดนี้แนวทางเด้บาดนี้คุณพ่อสิให้ตัวใด
ห้อยก็ที่คือเขาว่ามาหั่นแหล้วจักเฮาสิตีตัวใดแล้วมัน
ค่ะ
บ่ได้รู้จักเนาะ
ให้56แขนๆเลยแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
56เน้นๆเลยเนาะ
เท่านั้นแหล้ว
ค่ะบ่จับตัวอื่นใส่แม่นบ่
บ่
เอาเน้นๆเลยค่ะคลิปที่ 2นี่ค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อให้56ก็อย่าลืมกลับนำเนาะ
อืม เออ
เพราะว่า56 65กลับแล้วก็อย่าลืมว่า6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันเนาะคุณพ่อ
เออก็สิ
กลับหัวนำค่ะเพราะว่าเป็นเลขผีบอกเนาะค่ะบ่แน่อาจสิเป็นจาก56อาจสิเป็น59ก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นบ่จักแล้ว อืม บ่แน่แล้ว
ค่ะเป็นแนวทางค่ะของ พ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุคนค่ะ คลิปนี้คลิปที่ 2สิมาตามคุณพ่ออีกโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ เทื่อโค้งสุดท้ายเทื่อเพิ่นมาให้โชคอีกเนาะ
เออ
มาเบิ่งว่าสิย้ำตัวเก่าบ่หรือสิเป็นตัวใหม่เนาะค่ะ
เออแม่นอยู่
ค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของพ่ออ้วนเนาะค่ะพ่ออ้วนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าไปนอนเถียงนาบ่ฮู้ว่าเถียงนาไผเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่พอไปแล้วเนาะค่ะ ฝันว่าเจ้าของนี่ได้แบกปืนพร้อมเพิ่นว่าปืนนี่เป็นปืนยาวเนาะค่ะ แบกปืนขึ้นแล้วเพิ่นว่าย่านกะย่านเพิ่นว่าย่านผีหลอกเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ แบกปืนขึ้นใส่บ่าไหล่แล้วเนาะค่ะลาได้ยินเสียงเป็นคือเสียงชาวบ้านนี่เป็นเสียงผู้ชายเพิ่นว่าฮ้องว่าถ้ายิงนี่ก็ให้ยิง56เด้อเพิ่นว่าเว้าแนวนี้เพิ่นว่าชัดเจนจำได้แม่นยำเลยเพิ่นว่าถ้ายิงให้ยิง56เด้อเพิ่นว่าค่ะเว้าแบบนี้เนาะค่ะ เป็นเสียงผู้ชายฮ้องมาเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็พากันเก็บบอนอยู่บ่อนนอนกับภรรยาเพิ่นเนาะค่ะฟ้าวหนีเมือเพิ่นว่าในความฝันนั้นย้านเพิ่นว่าค่ะ หูเมื่อขึ้นมาทันทีเลยเพิ่นว่าค่ะพ่ออ้วนให้แนวทางมากก็คือ56เนาะค่ะ วงกลมให้เน้นเป็นเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะ โตกันเนาะค่ะก็คือ59เพิ่นว่าบ่แน่อาจสิกลับหัวเป็น59ก็ได้เพราะว่า6กับ9กลับหัวมันก็ได้เพิ่นว่าค่ะกลับหัวก็ได้จาก6กลับหัวเป็น9ก็ได้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้กันไว้เนาะค่ะ เป็น59นำเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนสุขุสุคน แต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ